ท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานที่เคารพครับ วันนี้ใคร่ขอเชิญท่านทั้งหลาย ร่วมเดินทางไปกราบนมัสการพระเกจิอาจารย์เรืองนามแห่งจังหวัดสุรินทร์ พระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตาท่านหนึ่งแห่งวัดอินทราสุการามอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์หลวงปู่เจียมอติสโย หลวงปู่เจียมท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดพระเกจิอาจารย์แห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกรูปหนึ่ง เป็นพระนักบุญแห่งอีสานใต้ ท่านเป็นพระผู้เข้มขลังทางพระเวทมีตบะสมาธิและวิถีญาณอันแก่กล้าจนเป็นที่กล่าวขานยกย่องและเป็นที่ยอมรับในหมู่ทหารหาญที่ปฏิบัติราชการตามแนวชายแดนประเทศไทยกัมพูชา ตลอดทั้งบรรดาศิษยานุศิษย์ญาติโยมที่รู้จักกันโดยทั่วไป หลวงปู่เจียมอติสโยท่านเกิดวันอาทิตย์ที่หนึ่งมกราคมปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้ายปีกุลณบ้านดอนรุนตำบลปะเตียเนียงอำเภอมงคลบุรีจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชา หลวงปู่นั้นเป็นบุตรของนายคำเดือมคำกับนางรุนเดือมคำมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสี่คน หลวงปู่เจียมเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาในโรงเรียนประจำอำเภอมงคลบุรีเมื่ออายุประมาณสิบขวบ ได้เรียนทั้งภาษาเขมรและฝรั่งเศส ตามที่เป็นหลักสูตรกำหนด เนื่องจากว่าในขณะนั้นประเทศเขมรหรือว่ากัมพูชาเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสจึงต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วย เมื่อเรียนจบชั้นประถมศึกษาแล้วก็ได้สอบเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนในตัวจังหวัดพระตะบอง แต่ว่าเรียนได้เพียงสามเดือนก็ต้องออกจากโรงเรียนเนื่องจากปัญหาทางด้านเศรษฐกิจความยากจนและความเดือดร้อนอันเป็นผลกระทบจากสภาวะสงครามและการสู้รบในขณะนั้น
โตแล้วก็ได้ไป อยู่วัดบ้างไปเรียนในศาลาบ้าง
ครับ
ก็ได้แล้วก็ พ่อแม่ลำบากยากจนก็ไม่ได้เรียนก็เรียนได้แต่แค่รู้นิดหน่อยก็
ครับ
ก็ออกไปหากินทำนา
ครับ
หาจ้างหารับจ้างอะไรไปบ้าง
ครับ
ก็โตแล้วก็ ทำนาทำเนอได้ ครอบครัวแล้วก็หากินก็มีอุปสรรค สมัย สงครามฝรั่งเศสไทย
ครับผมครับ
แล้วก็ แล้วฝรั่งเศสไทยไปควบครองแล้วก็อยู่สบายดีพอ ฝรั่งเศสติดต่อดินแดนกลับคืนนะแล้วไทย ฝรั่งเศสก็ มอบให้ไทยอาไทยก็มอบให้ฝรั่งเศส
ครับผม
ก็ได้เป็น คือ คือมีคุกคัก พวกหัวหน้า โอ้ตั้ง คือแบบมีหัวหน้าหัวหน้าตั้งเป็นอิสระ
ครับ
ขอกวนฝรั่งเศส
เมื่อออกจากโรงเรียนแล้วหลวงปู่เจียมได้ประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวโดยการทำนาเป็นอาชีพหลักและก็ยังประกอบการค้าเพิ่มเติมเช่นว่าค้าข้าวค้าวัว รวมทั้งเป็นช่างไม้ด้วยซึ่งทำให้ฐานะทางครอบครัวของหลวงปู่มั่นคงยิ่งขึ้น หลวงปู่ได้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างราบรื่นตลอดมาจนกระทั่งหลวงปู่มีอายุย่างเข้าสู่วัยกลางคน เนื่องจากประเทศเขมรในขณะนั้นตกอยู่ภายใต้การยึดครองของฝรั่งเศส หลวงปู่เจียมเป็นคนหนึ่งที่มีความรักชาติรักแผ่นดินและรักบ้านเกิดต้องการให้ประเทศชาติมีอิสรภาพและเป็นเอกราชจึงได้เข้าร่วมมือกับกลุ่มชาวเขมรที่รักชาติหรือว่ากลุ่มเขมรเสรีจัดตั้งกองกำลังเพื่อกอบกู้ประเทศชาติโดยปฏิบัติการสู้รบกับทหารฝรั่งเศสและผู้ให้การสนับสนุน ซึ่งส่วนมากจะสู้รบกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา จากการปะทะและสู้รบกับฝ่ายที่มีกำลังเหนือกว่าหลายต่อหลายครั้งทำให้กลุ่มเขมรเสรีถูกปราบปรามอย่างหนักกำลังบางส่วนต้องหลบหนีซ่อนตัวอยู่ตามป่าเขาและกำลังบางส่วนได้หลบหนีเข้ามายังเขตจังหวัดชายแดนประเทศไทยแต่ละคนต้องหนีเอาตัวรอด ต้องจากบ้านเรือนถิ่นที่อยู่จากครอบครัวอันเป็นที่รักคิดว่าสักวันหนึ่งเมื่อมีความพร้อมและก็รวมตัวกันได้ ก็จะกลับมาต่อสู้เพื่อกอบกู้เอกราชของประเทศชาติกันต่อไป เอาละครับก่อนที่จะมาติดตามประวัติต่างๆของหลวงปู่เจียมแห่งวัดอินทราสุการามจังหวัดสุรินทร์กัน เราพักชมโฆษณากันสักครู่เดียวครับ หลวงปู่เจียมอติสโยแห่งวัดอินทราสุการามจังหวัดสุรินทร์ได้เข้ามายังประเทศไทยทางชายแดนจังหวัดสุรินทร์ประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยเข้ามากับพระสงฆ์ชาวเขมรชื่อพระครูดี ได้เดินทางรอนแรมมาเรื่อยๆค่ำไหนก็นอนพักกันที่นั่น จนในที่สุดได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านจารพัฒอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ได้เข้าพักอาศัยอยู่ที่วัดบ้านจารพัฒ เป็นเวลาหนึ่งคืนรุ่งเช้าก็เดินทางต่อถึงบ้านรามและก็ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของครูเติมประมาณสามคืน จากนั้นก็เดินทางต่อมาอย่างบ้านบรมสุข และก็พักอาศัยอยู่กับบ้านครูจุมซึ่งก็เป็นญาติกับนายเมา ออกจากบ้านบรมสุขก็ได้แยกทางกันกับพระครูดี ความตั้งใจของหลวงปู่ขณะนั้นก็คือจะกลับประเทศกัมพูชาเพื่อทำหน้าที่ในการกอบกู้บ้านเมืองต่อไป หลวงปู่ได้เดินทางผ่านบ้านทับกระบือ บ้านตราด บ้านลำดวน ได้แวะพักที่วัดทักษิณวารีสิริสุข ประมาณสิบวัน ได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อวาง ต่อมาอาจารย์ขัน คุณแม่เฮียปานเจริญ คุณพ่อเผา คุณแม่เสนคงวัน โยมอุปถากหลวงพ่อหว่างได้ขอเป็นเจ้าภาพจัดพิธีอุปสมบทให้กับโยมเจียมหรือว่าหลวงปู่เจียมในวันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยเอ็ดตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามโดยมีเจ้าอธิการหว่างเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระครูเปรม วัดบ้านจานกับพระครูยิ้ม วัดบ้านหนองโยโคกปืดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ขณะนั้นหลวงปู่อายุได้สี่สิบหกปี
บวชมาแล้วก็ ท่องมนต์ท่องพิธีอะไรก็ได้จำพรรษา จำพรรษาแล้วก็ออกเดินธุดงค์ ตั้งแต่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองมาถึงก็ไปเรื่อยๆไปเหนือขึ้นใต้ไปใต้ลงเหนือ ก็ได้เจอ ลุงพ่อนี่ลุงพ่อนู่นสั่งสอนมามา ก็ว่ารู้สึกก็ดีขึ้นตามปกติที่ตามได้เรียนได้ ปฏิบัติมา มันก็ก็ได้กลับมาไปอยู่ชนภาษาหนึ่งอยู่ในในภูเขาจะทำ ทำ แล้วก็ ทำหลุมยางเขาหลุมยาง ทั่วตำบลหัวกันแจ แล้วเราก็ใจมามา มากลับมาอยู่วัดตามเดิมอยู่ทุกภาษา ถึง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์หกนี่ลาอุปชาไปไปจำพรรษาที่ วัดนาปรือนันหอม ตำบลนันหอมไปจินบุรี ที่ไหนที่ไหนก็ศึกษาครูบาอาจารย์ ทางจันทบุรีบ้างทาง ระยองบ้างชลบุรีบ้าง ปราจีนบ้าง กบินบ้าง นครสวรรค์บ้าง ก็นครนายกบ้างแล้วก็สุรินทร์นี่บ้าง ก็ ทางอุดรบ้างอะไรบ้าง
หลวงปู่เจียมได้จำพรรษาแรกที่วัดทักษิณวารีสิริสุขหรือวัดใต้ได้ศึกษาพระธรรมวินัยกับหลวงพ่อวางซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีวัตรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นอกจากนั้นแล้วหลวงปู่ยังได้ศึกษาพระธรรมวินัยเพิ่มเติมกับหลวงพ่อเปราะหลวงพ่อนดที่วัดสุวรรณรัตน์หรือวัดเหนือซึ่งเป็นวัดในหมู่บ้านลำดวน ต่อมาหลวงพ่อทั้งสองได้แนะนำให้หลวงปู่ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกับหลวงพ่อมิน เจ้าสำนักวัดคฤหะเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็เป็นพระนักปฏิบัติทางด้านวิปัสสนากรรมฐานเจริญภาวนาสมาธิซึ่งก็ได้รับคำแนะนำและความเมตตาจากหลวงพ่อมินเป็นอย่างดี หลวงปู่ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและฝึกปฏิบัติตามที่ครูอาจารย์ได้ให้คำแนะนำเป็นอย่างดียิ่งภายหลังจากออกพรรษาแล้วหลวงปู่เจียมก็ได้กราบลาหลวงพ่อวางเพื่อเข้าปริวาสกรรมและออกธุดงค์เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมตามแนวทางที่เรียนรู้มาโดยครั้งแรกออกธุดงค์ตามเส้นทางไปยังเขตปราจีนบุรีนครนายกสระบุรีลพบุรีนครสวรรค์กำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ย้อนกลับมาทางลพบุรีสระบุรีอีกครั้งหนึ่งและก็เลยไปถึงจังหวัดชลบุรีจันทบุรีระยองไปอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีข้ามไปยังเกาะสีชังและกลับเข้ามาในตัวจังหวัดชลบุรีอีกครั้งหนึ่งขณะที่หลวงปู่เจียมจะธุดงค์กลับจังหวัดสุรินทร์ก็มีโยมคนหนึ่งได้นิมนต์พระจากอำเภอศรีราชาสองรูปผ่านมาแล้วก็พบหลวงปู่เจียมเข้าจึงได้นิมนต์หลวงปู่ให้ไปจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์เขาหลุมยางหนึ่งพรรษา เมื่อออกพรรษาแล้วก็ได้เข้าปริวาสกรรมที่วัดสาวเชิงโง่กับอาจารย์ศรีพระอาจารย์เชื้อแล้วก็ออกธุดงค์มาทางเขตอำเภอพนมสารคามอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดนครนายก ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราพักชมโฆษณากันสักครู่เดียวครับ หลวงปู่เจียมอติสโยแห่งวัดอินทราสุการามจังหวัดสุรินทร์เมื่อท่านออกพรรษาหลวงปู่เจียมได้ไปสมาทานที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีประมาณหนึ่งเดือน ก็ออกธุดงค์ไปยังวัดสาวชะโงกและจังหวัดอื่นๆหลายจังหวัดและก็กลับมาจำพรรษาที่วัดทักษิณวารีสิริสุขในปีพศสองพันห้าร้อยสี่เมื่อออกพรรษาแล้วหลวงปู่เจียมก็ออกธุดงค์สมาทานอีกเช่นเดิมและเมื่อใกล้จะเข้าพรรษาท่านก็กลับมาจำพรรษาที่วัดอีกเช่นเคย เป็นระยะเวลาติดต่อกันไม่ต่ำกว่าสิบสามปี ช่วงระยะเวลาดังกล่าวหลวงปู่เจียมได้ธุดงค์ไปเกือบทุกภูมิภาคทุกจังหวัดในประเทศไทยได้ศึกษาพระธรรมวินัยเพิ่มเติมได้ฝึกปฏิบัติธรรมะกับพระอาจารย์ต่างๆหลายต่อหลายรูปเช่นอาจารย์คำสาในเขตอำเภอเซกาจังหวัดหนองคายอาจารย์คำปันในเขตอำเภอท่าอูเทนจังหวัดนครพนม อาจารย์วงในเขตพื้นที่จังหวัดชลบุรีเหล่านี้เป็นต้น ในระยะหลังตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดถึงพศสองพันห้าร้อยสิบสามหลวงปู่เจียมท่านจะจำพรรษาอยู่ที่วัดสุวรรณรัตน์หรือวัดเหนือเท่านั้น ประมาณช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยสิบสามภายหลังที่หลวงปู่กลับจากธุดงค์แล้วก็มีโยมเดียมโยมบานโยมสมรผู้ใหญ่พานได้ไปนิมนต์ให้หลวงปู่มาสร้างสำนักสงฆ์ที่หมู่บ้านหนองยาวตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบสาม และได้จำพรรษาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ด้วยซึ่งต่อมาสำนักสงฆ์แห่งนั้นก็ได้รับการประกาศและอนุญาตให้จัดตั้งเป็นวัดอินทราสุการามในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นอกจากนี้ท่านยังมีผลงานในด้านการพัฒนามากมายคือการสร้างสถานีอนามัยบ้านหนองยาวตำบลกระเทียมในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามได้ช่วยเหลือการก่อสร้างวัดในตำบลสะเดาและวัดบ้านระมาดค้ออำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์จนเสร็จสมบูรณ์ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบ จัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ก็ซื้อที่ ของ นาของญาติโยมแล้วก็ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติทำศาลาเฉลิมพระเกียรติตรงนี้นะ แล้วก็มีก็ได้สร้างอนามัยนั่นเองหลังหนึ่ง หมดไปเป็นแสนกว่าทั้งเครื่อง อุปกรณ์และวัสดุทั้งหมดเสียแล้วก็ ช่วยทั้งโรงเรียนบ้างช่วยทั้ง โรงพยาบาลบ้างช่วยทางโรงเรียน สังสังฆะ ทางการช่วย เงิน สมทบ เป็น เงินก้อนของโรงเรียน สำหรับ เด็กนักเรียนจนๆลำบากลำบาก แล้วก็ช่วยให้คือเงินก้อนนั้นเวลาได้ พ้นมาก็พวกครู พวกอาจารย์ที่เจ็บป่วยก็ คือให้ไปเบิกเงินนั้นไปใช้ก่อนแล้วก็ได้มาก็มาสมทบตามเดิมไปหลวงพ่อก็แก่แล้วว่าไม่ค่อยสบาย แล้วก็อยากจะทำ โรงเรียนศึกษาผู้ใหญ่เองผู้ประธานศึกษาเด็กๆก่อนเกณฑ์นี้ ก็รวมแล้วศึกษาผู้ใหญ่ คือทำแปดห้องแปดห้องนี่ทำ ศึกษาผู้ใหญ่สี่ห้องศึกษาเด็กๆก่อนเกณฑ์สี่ห้อง
หลวงปู่เจียมอติสโยเป็นที่พึ่งและเป็นที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนญาติโยมและประชาชนทั่วไป หลวงปู่เจียมมีแต่ความเมตตา ได้พยายามช่วยเหลือรักษาผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งด้านร่างกายและจิตใจโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยหรือว่าเหนื่อยยาก บุญบารมีคุณงามความดีของหลวงปู่ได้รับการกล่าวขานเรื่องลือระบือไกลจนในที่สุดหลวงปู่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูอุดมวรเวช จากบุญบารมีคุณงามความดีและผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของสาธุชนโดยทั่วไปเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับคำกล่าวขานที่เรียกท่านว่านักบุญแห่งอีสานใต้
ปฏิปทาที่เห็นของหลวงปู่เป็นยังไงบ้างครับ
อืมตอนแต่แรกมาท่านก็ได้จตุปัจจัยมาเนี่ยท่านก็สร้างตลอดครับผม เว้นเว้นแต่ช่วยชาวบ้านด้วยอะไรเงี้ยชาวบ้านยากจนท่านก็เลี้ยงให้ทำงานในวัดก็ให้ข้าวสารบ้างเช่นเงินพวกอะไรเงี้ยครับสตางค์ไม่ใช้สอย จาก ก็มีโยมเข้ามาศรัทธาเยอะอะไรเงี้ย ตอนเช้า ตอนตอนตอนเย็นเนี่ยสี่โมงท่านก็จำวัดแล้ว พอยามสองท่านก็ตื่นตื่นเสร็จแล้วท่านก็ นั่งวิปัสสนา นั่งวิปัสสนาเสร็จแล้วจะทำพิธีของท่านเรียบร้อย จะไม่พูดกับญาติโยมก่อนก่อนที่ท่านจะทำงานของท่านกิจวัตรประจำวันของท่านเนี่ย ถ้าใครมาทักเนี่ยท่านจะไม่ไม่บอกเลยทำนองนี้เพราะว่าถ้าถ้าเสร็จธุรกิจของท่านเสร็จแล้วท่านถึงพูดกับญาติโยมได้ ครับ
หากศิษยานุศิษย์ญาติโยมจะเข้าไปกราบนมัสการสนทนาธรรมกับหลวงปู่เจียมเวลาที่สะดวกที่สุดก็คือเช้าตั้งแต่ตีห้า จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาช่วงบ่ายก็ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นครับ และณโอกาสนี้เองที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันรับพรอันบริสุทธิ์จากพระเกจิอาจารย์แห่งจังหวัดสุรินทร์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวพร้อมกันทั่วประเทศครับ
เสตมาตุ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 อิตังบาลังเอตาสมิงรัตนสินสัมปสาตนเจตโส ขอรัตนาพรทั้งสี่ประการและปัจจัยมงคลทั้งเก้าประการของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเลิศเลอในพุทธศาสนา ขอจงบันดลบันดาลคุ้มครองปกพระ ที่เป็นผู้สาถาเลื่อมใสในพุทธศาสนาผู้สาถาเลื่อมใสพุทธศาสนาผู้สาถา เลื่อมใสพุทธศาสนาคนนี้ขอจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกๆประการเทอญ